คราวนี้เราจะไปติดตามกันนะคะ ว่าแนวโน้มแล้วก็ทิศทางราคาทองคำจะเป็นยังไงกันบ้างในเดือนนี้นะคะ แล้วก็ย้อนหลังไปด้วยว่าตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ คุยกับคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารจากบริษัท Classic Gold Futures ค่ะ คุณณัฐคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณขวัญชนก
ค่ะ อ่ะ คุณณัฐย้อนกลับไปนิดนึง เดือนนี้กุมภาพันธ์นะ ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยมกราคมนะคะ โอ้โห ตลาดหุ้นอะไรก็หวือหวากันเลยทีเดียว ราคาทองคำเราเนี่ยสรุปว่าในต้นปีที่ผ่านมาย้อนกลับไปสรุปแล้วราคาเป็นยังไงบ้างคะ ขึ้นหรือลงคะเนี่ย
ค่ะสำหรับเดือนแรกของปีนะคะก็ถือว่าราคาทองคำก็
อืม
ตัวไซด์เวย์อยู่ในกรอบนะคะก็ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า เหรียญจนถึง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะจะเห็นได้ว่า
ค่ะ
เจ็ดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะราคาทองคำก็ยังคงเคลื่อนไหวอยู่ตรงกรอบตรงนี้นะคะแล้วก็
อ่า
ถือว่ามีลักษณะปรับตัวขึ้นมีชนแนวต้านก็ปรับตัวลงนะคะก็ยังไซด์เวย์ออกด้านข้างนะคะแล้วก็ยังไม่ได้มีทิศทางที่ชัดเจนในช่วง
ค่ะ
เดือนแรกของปีนะคะถ้าเป็นเงินบาทจะเห็นได้ว่าราคาทองคำนะคะก็แกว่งตัวประมาณด้านบนก็อยู่ที่ระดับประมาณ
อืม
สองหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบ บาทนะคะด้านล่างก็ยังอยู่
อืม
ระดับประมาณ สองหมื่นสามพันสามร้อย บาทนะคะจะเห็นได้ว่า
อืม
ราคาทองคำนะคะก็ยังแกว่งตัวอยู่ตรงนี้แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยในเดือนแรกของปีนะคะถ้าเป็นราคาทองคำในต่างประเทศนะคะก็เคลื่อนไหวในลักษณะไซด์เวย์อย่างที่บอกแต่ว่าถ้าเป็นราคาทองคำในประเทศไทยนะคะก็จะเห็นได้ว่ามีการปรับตัวย่อลงนะคะเพราะว่าเงินบาทก็มีการแข็งค่าขึ้นมามากใน
อืม อืม แข็งค่า เออ
ในเดือนแรกของปีนะคะจะเห็นได้ว่าเงินบาทเนี่ยมีการแข็งค่าขึ้นมาเกือบ
อืม
สามเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะจาก
อือหือ
ระดับประมาณ สามสิบจุด ห้าแปด สตางค์นะคะแล้วก็ตอนหลังจากนี้ถึงจนถึงณปัจจุบันนะคะเงินบาทก็อยู่ประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบเก้าบาทเจ็ดสิบ กว่าสตางค์นะคะก็จะเห็นได้ว่าก็แข็งค่าขึ้นมามากตรงนี้ก็เลยเป็นปัจจัยที่กดดันราคาทองคำในประเทศในเดือนแรกของเดือนแรกของปีนี้นะคะจะเห็นได้ว่าทุกๆจริงๆแล้วปกติที่เราคุยกันไว้นะก็ทุกๆเงินบาทหนึ่งสตางค์นะคะก็จะมีผลต่อราคาทองคำในประเทศประมาณแปดบาทเพราะฉะนั้นการที่เงินบาทมีการแข็งค่าขึ้นทุกๆสิบสตางค์นะคะก็จะกดดันราคาทองคำในประเทศประมาณแปดสิบบาทไทยนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ถ้าเกิดว่าราคาทองคำในสปอตต่างประเทศอยู่ที่ระดับเดิมเพราะฉะนั้นบางวันนะจะเห็นได้ว่าเมื่อราคาทองคำตลาดต่างประเทศเอ๊ะก็ไม่ได้ปรับตัวลดลงนะคะแต่ว่าทำไมราคาทองคำในประเทศบ้านเรามีการปรับตัวย่อลงมาแบบห้าสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยนะคะตรงนี้ก็จะมีผลมาจากตัวค่าเงินบาทที่มีการแข็งค่าขึ้นนะคะ
ค่ะ อืมอืม คือจริงๆต้นปีเนี่ยปัจจัยเรื่องราคาทองคำไม่เท่าไหร่หรอกราคาทองคำตลาดโลกนี่ไม่เท่าไหร่แต่ว่ามันไปมีตัวแปรเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยซึ่งทำให้ค่าทำให้ราคาทองคำในบ้านเรามีการขยับปรับไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าจริงๆราคาทองคำในตลาดต่างประเทศก็
อืม ก็เปลี่ยนด้วย
การปรับตัวคือ
เออ
มีการเปลี่ยนแปลงนะคะแต่ว่า
อืมอืม
ถือว่าก็ไม่ได้มากนักนะคะก็
ไม่มากอ่าฮะ
ปรับตัวขึ้นลงเล็กน้อยนะคะก็ยังอยู่ในกรอบทั้งเดือนนะคะก็ไม่ได้ถึงหนึ่งร้อยเหรียญ
อืม ค่ะ
ยู เอส ดอลลาร์นะคะ
ค่ะ
ก็เปิดมาต้นปีประมาณ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญนะคะก็แล้วก็ไปปิด
ค่ะ
สิ้นเดือนนะคะเดือนแรกก็ที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสี่ เหรียญก็ว่าทั้งเดือนเนี่ยก็ปรับตัวปิดลบลงประมาณสิบเหรียญเท่านั้นนะคะก็เคลื่อนไหวไม่ได้มากถ้าดูเป็นในกรอบรายเดือนนะคะแต่ว่า
ค่ะ อืม
ในรายวันเนี่ยก็มีการปรับตัวขึ้นลงนะคะจริงๆก็ตามปัจจัยหลายๆอย่างทั้งทางสหรัฐอเมริกานะคะต้น ต้นปีเนี่ยจะจำกันได้ว่าทางสหรัฐอเมริกามีการตอนนั้นมีประธานเฟดออกมาบางสาขาบอกว่าอาจจะมีการสิ้นสุดตัวมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในสิ้นปีนี้ตรงนั้นก็เป็นปัจจัยที่กดดันแล้วก็ทำให้ราคาทองคำมีการย่อตัวลงมาแต่ว่าก็ลงมาบริเวณแนวรับประมาณ
อืม อืม
หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า เหรียญเพราะว่าจริงๆแล้ว
อืม
เดือนแรกเนี่ยก็มีดีมานจากทางจีนนะคะก่อนเทศกาลตรุษจีนด้วยเพราะฉะนั้นเวลาราคาทองคำมีการย่อตัวลงมาก็ยังมีแรงเข้ามาสะสมนะคะเพราะฉะนั้นก็ทำให้ราคาทองคำเวลาย่อตัวลงก็ย่อตัวไม่ลงไม่แรงนักนะคะแล้วก็ลงมาทำโลที่ระดับ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า ในเดือนแรกค่ะ
ค่ะอ่ะคราวนี้พอมองต่อไปเนี่ยนะคะหลังจากนี้ไปแล้วเนี่ยมองไปที่ทางราคาทองคำในเดือนเนี้ยเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย ต้นเดือนก็ผ่านมาแล้วล่ะเดี๋ยวก็จะมีตรุษจีนมีวาเลนไทน์อะไรเงี้ยมันจะมีตัวแปรอะไรหรือว่ามันจะมีปัจจัยอะไรแล้วทำให้ราคาทองคำเนี่ยไปในเดินไปในทิศทางไหนคะ
ค่ะสำหรับอย่างเดือนนี้นะคะที่เหลือเนี่ยอย่างสัปดาห์นี้เองวันนี้เองนะคะก็จะมีการประชุมของทาง
อืม
อี ซี บี นะคะที่อาจจะต้องติดตามว่าทางยุโรปอัตราดอกเบี้ยน่าจะคงอัตราเดิมนะที่ระดับต่ำ
อืม
ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ว่า
ค่ะ
ก็อาจจะมีทางด้านตัวมุมมองต่อเศรษฐกิจการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในยูโรโซนนะว่าเป็นอย่างไรแล้วก็อาจจะเรียกความเชื่อมั่นกับนักลงทุนให้
อืม
ถ้าเงินยูโรมีการแข็งค่าขึ้นได้ไหมนะคะถ้าตรงนี้มีการแข็งค่าขึ้นได้บวกกับราคาทองคำนะคะแต่ว่าตัวที่อยากจะให้ติดตามอย่างต่อเนื่องอย่างการประชุมเฟดก็จะมีอีก
อืม ค่ะ
มีนะนะคะในเดือนนี้ก็ยังไม่มีนะเพราะฉะนั้นก็อาจจะติดตามตัวเลขเศรษฐกิจของทางสหรัฐอเมริกานะคะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเทศกาลตรุษจีนก็กำลังถึงแล้วนะคะเพราะฉะนั้นดีมานด์ความต้องการจากเทศกาลตรุษจีนจริงๆก็มีไปก่อนหน้านี้แล้วนะในช่วงที่ราคาทองคำปรับตัว
ค่ะ อือฮึ อืม อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจจะต้องติดตามในเดือนนี้ต่อเนื่องนะคะอาจจะมาเป็นประเด็นสหรัฐอเมริกาก็จะเริ่มกลับมาเป็นประเด็นอีกครั้งไม่ว่าจะเป็นประเด็นทางด้าน
อา
fiscal cliff นะคะแล้วก็การขยายเพดานหนี้จากสาธารณะในสหรัฐอเมริกานะตรงนี้ก็อาจจะเป็นสองประเด็นที่เริ่มจะเริ่มมีการพูดถึงกันใหม่อีกครั้งนะคะเพราะว่าอย่างล่าสุดทางนายบารักโอบามานะคะประธานาธิบดีของทางสหรัฐก็มีการเรียกร้องให้สภาคองเกรสชะลอการปรับลดรายจ่ายจำนวนจำนวนมากของสหรัฐลงไปนะคะตรงนี้ก็
ค่ะ
อีกเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่อาจจะต้องติดตามกันต่อเนื่องเพราะว่าต้นปีเนี่ยพอมีการขยายตัวตัวระยะเวลาตัว fiscal cliff ออกนะคะตรงนั้นก็ถือว่าพอมีการยืดระยะเวลาออกแล้วก็ตัวขยายเพดานหนี้ยืดระยะเวลาออกไปนะคะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่ทำให้ราคาทองคำมีการย่อตัวลงมาในช่วงต้นปีเพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าในเดือนแรกของปีเนี่ยราคาทองคำก็ถูกมองเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยนะคะแล้วก็
อืม ค่ะ
ถือว่ามีการเคลื่อนไหวในลักษณะ สินทรัพย์ปลอดภัยก็คือพอนักลงทุนไปลงทุนในตลาดหุ้นมากขึ้นอย่าง
ค่ะ
ช่วงเดือนแรกของปีนะจะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นบ้านเรานะคะหรือว่าตลาดหุ้นในตลาดต่างประเทศนะคะในตัวดาวโจนส์เองก็ตามนะคะก็จะมีการปรับตัวขึ้นค่อนข้างเยอะนะคะแต่ว่าทองคำก็มีการปรับตัวขึ้นไม่ได้มากนักนะคะตรงนี้ก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งที่นักลงทุนยกเงินไปลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงแล้วก็ถือว่ากดดันราคาทองคำในช่วงเดือนแรกค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืมตอนนี้กรอบความเคลื่อนไหวของทองคำหลังจากนี้ไปคุณณัฐธีมองว่ายังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับเดือนนี้นะคะเราอยากให้ดูในกรอบแคบๆก่อนนะคะที่ระดับหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ
ค่ะ ค่ะ
เหรียญจนถึง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะถ้าเป็นเงินบาทจะอยู่ประมาณ
ค่ะ
สองหมื่นสามพันสามร้อย บาทจนถึงระดับ สองหมื่นสามพันแปดร้อย บาทนะคะก็ดูว่าราคาทองคำจะเคลื่อนไหวแกว่งตัวเบรกทางใดทางหนึ่งนะคะถ้าเกิดว่าเบรกจุดที่ระดับ
อืม อืม
หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า เหรียญขึ้นไปนะคะโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อไปถึงอีกสามสิบเหรียญ
อืม
ยู เอส ดอลลาร์นะคะที่ระดับหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า
อืม
เหรียญก็มีโอกาสอยู่ตรงนั้นนะคะแล้วก็
อืม
น่าจะมีแรงเข้ามาซื้อทองคำอีกครั้งถ้าเกิดสามารถเบรกผ่าน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ขึ้นไปได้นะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าปัจจัยต่างๆก็ยังไม่ได้หนุนนำทำให้ราคาทองคำสามารถเบรก
อืม
หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า เหรียญขึ้นไปได้เพราะว่า
อืม
อย่างต้นปีนี้มานะคะราคาทองคำก็ยังทดสอบแนวต้านด้านบนอยู่ที่ระดับตรงนี้อยู่นะคะ
ค่ะ
ส่วนด้านล่างนะอย่างที่บอกว่า หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เหรียญนะคะก็ดูเป็นรับแรกก่อนนะคะถ้าหลุดลงมาก็มีโอกาสปรับตัวลงมาแรงเหมือนกันนะลงมาประมาณสามสิบเหรียญลงมา
อืม
แนวรับต่อไปที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า เหรียญ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ เหรียญที่ถือว่าทำโลไว้ในปีนี้นะคะก็ยังจะให้นักลงทุนดูแล้วก็ซื้อขายในกรอบไซด์เวย์อยู่เพราะว่าจริงๆเดือนนี้เนี่ยปัจจัยต่างๆก็ก็มีนะคะแต่ว่าก็ถือว่ายังไม่ได้สนับสนุนทำให้ราคาทองคำจะเบรก
อืม ค่ะ
ด้านใดด้านหนึ่งได้ค่ะ
อืมค่ะการซื้อขายใน Gold Futures หรือว่าที่เป็น Gold Fund หรือว่า อี ที เอฟ อะไรอย่างเงี้ยก็ยังคึกคักดีอยู่ไหมคะคุณนัท
ค่ะสำหรับทองคำนะคะก็ก็ยังมีนะคะแต่ว่าถือว่าปริมาณการซื้อขายอาจจะบางลงน้อยกว่าในในเดือนธันวาคมนะคะเพราะว่าอย่างในช่วงเดือนแรกของปีนะคะก็นักลงทุนก็อาจจะกลับมาลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงมากขึ้นอย่างที่บอกว่าตลาดหุ้นค่อนข้างร้อนแรงในเดือนแรกของปีเพราะฉะนั้นเนี่ยทองคำก็อาจจะถูกชะลอตัวลงในการลงทุนแต่ว่าสำหรับทางด้านทองคำแท่งนะคะก็ยังมีอย่างต่อเนื่องนะเพราะว่าจริงๆก่อนเทศกาลตรุษจีนก็จะมีดีมานด์ความต้องการทองคำในตลาด
อืม อืมอืม ค่ะ อืม อ่า
physical ค่อนข้างมากนะคะเพราะฉะนั้น
เออกำลังจะถามว่า physical เป็นยังไง
ส่วน
อืม
ค่ะสำหรับ physical ก็ก็ยังดีนะคะก็ค่อนข้างคึกคักนะคะก่อนเทศกาลตรุษจีนแต่ว่า
เออ ค่ะ
ส่วน อีกส่วนหนึ่งนะคะ physical ตอนนี้นะคะนักลงทุนก็ ก็เริ่มจะเป็นลักษณะการลงทุนระยะสั้นมากขึ้นนะคะก็แนะนำว่าในทีนี้เนี่ยจริงๆราคาทองคำก็ยังไม่มีทิศทางที่ชัดเจนในช่วงนี้เพราะฉะนั้นก็แนะนำให้นักลงทุนลงทุนในกรอบก็คือลงทุนระยะสั้นมากกว่านะคะก็อาจจะลงทุนเข้ามาเวลาราคาทองคำมีการย่อตัวบริเวณแนวรับนะคะก็เข้ามาสะสมแล้วก็เก็งกำไรขึ้นไปถึงแนวต้านก็ขายออกมานะคะหรือว่าถ้านักลงทุนที่ลงทุนใน
อืม อืม อืมอืม อืม
Gold Futures นะคะก็ปรับตัวอย่างแนวต้านอย่างที่ให้ไว้แนวต้านที่แข็งแกร่ง
อืม
หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า เหรียญ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า เหรียญถ้าเกิดราคาทองคำยังไม่สามารถผ่านไปได้ก็อาจจะเปิด
อืม
short position ลงมาได้นะคะตรงนี้ก็เป็นกลยุทธ์การลงทุนในช่วงนี้ของในช่วงนี้นะคะเพราะว่า
ค่ะ อืม
ราคาทองคำยังไม่ได้มีทิศทางที่ชัดเจนว่าจะเป็นขาขึ้นหรือขาลงอย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นการที่ sideway ในกรอบก็แนะนำนักลงทุนลงทุนระยะสั้นมากกว่านะคะแล้วก็ซื้อขายในกรอบแนวรับแนวต้านจะได้กำไรมากกว่าค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะตอนนี้ทองคำแท่งหรือว่า ในช่วงตรุษจีนอย่างเงี้ยหรือวาเลนไทน์ดูว่าเขายังฮิตกันอยู่มั้ยวาเลนไทน์นี่ยังยังซื้อทองให้กันอยู่ไหมยังเป็นทองรูปพรรณหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยยังมีไหมคะหรือว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วเนอะเน้นตรุษจีนอย่างเดียวป่ะ
ก็ยัง ก็เน้นตรุษจีนตรุษจีนซะส่วนใหญ่ค่ะส่วนใหญ่ก็นักลงทุนก็อาจจะซื้อแล้วก็
เออ
ลงทุนก่อนเทศกาลตรุษจีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออแล้วส่วนใหญ่ก็
แต่ว่าช่วงช่วงเดือน
ก็
เทศกาลตรุษจีนเนี่ยสัปดาห์หน้าก็จะเป็นวันหยุดของทางจีนค่อนข้างมากค่ะ
อ่ะฮะ ค่ะค่ะแต่ว่าก็กลายเป็นว่าไม่ได้ไม่ได้ซื้อเพื่อที่จะเพื่อที่จะเหมือนกันเลยนะเป็นของขวัญของมงคลแล้วมั้งซื้อเพื่อการลงทุนเบรกแล้วมั้งตอนนี้นะดูทุกอย่างว่าทองมันจะไปสู่รูปรูปแบบการลงทุนมากขึ้นทั้งนั้นเลย
อ่าก็ ก็ใช่
นะคะ
ใช่ค่ะ
น่าจะเป็นแบบนั้นอ่ะตอนนี้โปรโมชั่นคุณนัทมีหรือเปล่าในช่วงเทศกาลสำคัญแบบนี้หรือว่ามีโปรโมชั่นอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าในช่วงหลังจากนี้ไปคะ
ค่ะสำหรับโปรโมชั่นในช่วงนี้นะคะเราก็มีตัวโปรโมชั่น In Test นะคะก็สะสมแต้มนะคะสำหรับการเทรด Gold Future กับเรานะคะก็จะ
อืม
มีสะสมแต้มแล้วก็รับ voucher นะคะจากร้านอาหารชั้นนำทั่วประเทศไทยนะคะไม่ว่าจะเป็น
อืม
ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ Starbucks นะคะไปเรื่อยๆจนถึง
อืม
Red Sky ตัวแล้วก็มีห้องอาหาร
อืม
Vertigo นะคะรวมถึงมีไปพักผ่อนต่างจังหวัดด้วยอันนี้ก็เป็นโปรโมชั่นสำหรับสองเดือนนี้นะคะเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็มีนาคมนะคะสามารถสะสมได้ในช่วงนี้ค่ะ
อืม ค่ะ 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 ค่ะดูเป็นไลฟ์สไตล์มากขึ้นนะพอลงทุนกันแล้วเครียดก็พักผ่อนรับประทานแล้วก็ท่องเที่ยว
ได้
<laughs> ขอบคุณคุณนัทนะคะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะอย่างที่บอกไปนะคะคุณผู้ฟังฟังไปฟังมาแล้วเนี่ยนะตรุษจีนจริงๆเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยเกี่ยวนะเขาก็ดิฉันก็ไม่ดิฉันก็ไม่มีใครซื้อทองให้ตรุษจีนดิฉันไม่แน่ใจว่าเขาให้กันหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราคุ้นเคยกันเราก็จะทราบว่าในช่วงเทศกาลตรุษจีนเนี่ยนะคะราคาทองคำก็จะเพิ่มขึ้นเพราะว่าคนเนี่ยก็จะไปซื้อคือความต้องการซื้อมันสูงไงคนก็จะไปรอซื้อกันเห็นเยาวราชคึกคักทีเดียวเพราะว่าทุกคนก็จะซื้ออาจจะซื้อซื้อให้ตัวเองแล้วแบบเป็นเหมือนของมงคลอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าตอนหลังเนี่ยก็ซื้อเพื่อที่จะเก็งกำไรนั่นแหละเพื่อที่จะลงทุนเพราะว่ารู้ว่าในช่วงที่ความต้องการมันมากๆแบบนี้เนี่ยพอ เอ่ ความต้องการมากราคาก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นและเดี๋ยวก็ค่อยขายคืนไปเพราะฉะนั้นรูปแบบของการซื้อทองเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นรูปแบบของการลงทุนเนี่ยนะคะมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ทำให้ไอ้รูปแบบของการสะสมหรือเชยชมหรือว่าอะไรหรืออะไรสักอย่างนึงเนี่ยนะมันก็หายไปก็เป็นลักษณะของการไปเก็งกำไรกับราคาทองในระยะสั้นๆเนี่ยมากขึ้นจากการที่ลงทุนเมื่อก่อนแต่เดิมเนี่ยเราลงทุนกันยาวหรือว่าจะด้วยความเพลิดเพลินว่าสะสมทองแล้วรู้สึกว่าดีหรือว่าเป็นเครื่องประดับหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็เปลี่ยนไปแล้วล่ะเพราะว่ารูปแบบที่มันมีเข้ามาในขณะนี้ทำให้คนส่วนใหญ่แล้วเครื่องมือมันเยอะด้วยทั้งทองแท่งก็ซื้อได้ร้านตามตู้ทองเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะซื้อทองคำแท่งได้จะใช้เป็นแบบ Gold Futures ก็สามารถซื้อได้จะเป็น Gold Fund หรือว่ากองทุนรวมที่ลงทุนในทองก็สามารถ อี ที เอฟ ก็สามารถเพราะฉะนั้นเนี่ยรูปแบบมันแตกต่างมันมากออกไปมันหลากหลายออกไปก็เลยทำให้ คนเข้าถึงได้ง่ายขึ้นแล้วก็เลยกลายทำทำให้ทองคำเนี่ยกลายเป็นรูปแบบของการลงทุนที่แท้จริงไปแล้วนะคะก็เลือนๆเรื่องอื่นๆกันไป